รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับบินและรายการ Update Thailand ครับ Update Thailand สัปดาห์นี้นะครับนำคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันในพื้นที่ของอีสานใต้นะครับที่นี่คือจังหวัดศรีสะเกษครับ ต้องบอกว่าจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมีแหล่งท่องเที่ยวทางศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็มีวัดวาอารามที่มีชื่อเสียงและสวยงามมากมายเลยครับสำหรับการเดินทางของบินในครั้งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสุขทันทีที่เที่ยวไทยครับบินจะเริ่มต้นทริปกันที่นี่ครับที่นี่คือปราสาทสะกำแพงใหญ่นะครับซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดสะกำแพงใหญ่นั่นเองนะครับต้องบอกว่าที่นี่ถือว่าเป็นศิลปะอารยธรรมของขอมที่ใหญ่และก็สมบูรณ์ที่สุดของจังหวัดศรีสะเกษนะครับดังนั้นถ้าใครเดินทางผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดศรีสะเกษนั้นจะต้องมาที่นี่ให้ได้เลยนะครับเพื่อมาชมศิลปะวัฒนธรรมและก็ความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมที่นี่นั่นเองนะครับดังนั้นมาที่นี่ทั้งทีบินขออนุญาตพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับบรรยากาศความยิ่งใหญ่และสวยงามของปราสาทสะกำแพงใหญ่กันครับ ปราสาทสะกำแพงใหญ่หรือปราสาทศรีพฤทเทศวรมีลักษณะเป็นปรางสามองค์บนฐานเดียวกันนะครับแล้วก็ตั้งเรียงกันในแนวทิศเหนือใต้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกล้อมรอบด้วยระเบียงคดก่อด้วยศิลาแลงและหินทรายมีโคปุระหรือว่าประตูซุ้มทั้งสี่ทิศครับโดยจารึกที่อยู่บริเวณหรือประตูปราสาทสะกำแพงใหญ่สันนิษฐานว่าปราสาทแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่สิบหกตรงกับศิลปะขอมแบบบาปวนสร้างขึ้นเพื่อเป็นเทวาลัยถวายแด่พระศิวะและเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่สิบแปดได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นวัดในพุทธศาสนานิกายมหายานต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้มีการขุดค้นพบพระพุทธรูปนาคปรกหินทรายอายุกว่าพันปีภายในบริเวณปราสาทสระกำแพงใหญ่ตามนิมิตของหลวงปู่เครื่องสุภัทโทซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสระกำแพงใหญ่ในตอนนั้นเมื่อขุดขึ้นมาแล้วนะครับชาวสระกำแพงใหญ่ร่วมกับสาธุชนชาวพุทธทั้งหลายช่วยกันสร้างมณฑปเพื่อเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อนาคปรกพันปีครับโดยด้านล่างนั้นนะครับจะมีถ้ำเงินถ้ำทองให้ไปขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนอกจากนั้นนะครับภายในวัดสระกำแพงใหญ่ยังมีรูปหล่อหลวงปู่เครื่ององค์ใหญ่และมีวิหารหลวงปู่เครื่องที่เก็บสรีระสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่เครื่อง ให้เราได้เข้าไปกราบไหว้สักการะได้ทุกวันครับ และยังมีอุโบสถพญานาคที่ประดิษฐานพระมหามัยมุนีจำลองอีกด้วยล่ะครับ
สนับสนุนโดย ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต สุขทันทีที่เที่ยวไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คุณผู้ชมครับ จังหวัดศรีสะเกษนั้นนะครับ เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานนะครับ เป็นแหล่งอารยธรรมโบราณที่มีอายุเป็นพันปี จึงทำให้มีโบราณสถานเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักก็คือปรางกู่ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลกู่ อำเภอปรางกู่ เป็นศาสนสถานที่ได้รับอิทธิพลศิลปะเขมร ลักษณะเป็นปราสาทสามหลัง สร้างเป็นแนวเรียงหน้ากระดานจากทิศใต้ไปทิศเหนือนะครับ ตั้งอยู่บนฐานที่สร้างด้วยหินศิลาแลงทั้งหมด มีความโดดเด่นด้วยการนำแผ่นหินแกะสลัก คล้ายกับหน้าบานประตูมาวางเรียงรายหน้าปราสาท เป็นความแปลกตาที่ไม่เคยเห็นในปราสาทหินที่ใดมาก่อนนะครับ และใกล้ๆกันนั้นเองนะครับ ยังมีพิพิธภัณฑ์ชาวกุยที่ตั้งอยู่บนเกาะกลางน้ำในสระกู เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับบุคคลที่สนใจเรื่องประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์กุยในพื้นที่ และยังเป็นที่สงวนรักษาวัตถุและมรดกทางวัฒนธรรมของชุมชนชาวกุย ให้คงไว้ในแผ่นดินไม่ให้สูญหายไปนะครับ เมื่อเข้าไปในตัวเมืองของจังหวัดศรีสะเกษแล้วนะครับ ก็จะมีเกาะห้วยน้ำคำหรือที่คนศรีสะเกษเรียกติดปากกันว่าเกาะกลางน้ำเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีเกาะอยู่ตรงกลางครับ และมีถนนรอบอ่าง สามารถที่จะปั่นจักรยานหรือว่าเดินวิ่งออกกำลังกายได้นะครับ และที่นี่ต้องบอกว่ายังเป็นสถานที่ตั้งของศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลเมืองศรีสะเกษหรือศรีสะเกษอควาเรียม อควาเรียมแห่งแรกของดินแดนอีสานใต้นะครับ เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านการประมงสำหรับผู้ที่สนใจทั่วไป โดยจะมีไฮไลท์ก็คือกิจกรรมการให้อาหารปลาที่อุโมงค์ใต้น้ำขนาดใหญ่ นักท่องเที่ยวก็จะได้สัมผัสกับฝูงปลาที่แหวกว่ายไปมาอย่างใกล้ชิด และใกล้ๆกันนั้นนะครับก็ยังมีแลนด์มาร์คของจังหวัดศรีสะเกษอีกแห่งหนึ่งนะครับนั่นก็คือหอคอยศรีลำดวนเฉลิมพระเกียรติ เป็นหอคอยชมวิวเมืองศรีสะเกษมีจำนวนชั้นทั้งหมดเนี่ยนะครับ สิบหก ชั้นด้วยกัน โดยชั้นล่างนะครับเป็นนิทรรศการจัดแสดงประวัติสถานที่สำคัญ บุคคลสำคัญของจังหวัดศรีสะเกษชั้นบนสุดนะครับของหอคอยก็จะเป็นโถงสามารถที่จะชมทิวทัศน์ได้โดยรอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ที่ศรีสะเกษครับยังมีวัดป่ามหาเจดีย์แก้ว หรือวัดล้านขวด ภายในวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นซุ้มประตูทางเข้าลานจอดรถโบสถ์ศาลาหอระฆังกุฏิหรือแม้แต่ห้องน้ำนะครับก็จะถูกประดับประดาด้วยขวดแก้วหลากสีหลายแบบรวมกันแล้วมากกว่า หนึ่งล้านห้าแสนใบเลยละครับจนกลายเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายของนักท่องเที่ยวเมื่อมาเยือนที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้ที่เรามาเที่ยวศรีสะเกษนั้นนะครับเป็นฤดูของทุเรียนภูเขาไฟ ซึ่งถือว่าเป็นสินค้า จี ไอ ที่ขึ้นชื่อของศรีสะเกษพอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับพลาดไม่ได้เลยที่เราจะมาตามหาทุเรียนภูเขาไฟของแท้กันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือชิมสดๆที่สวนกันไปเลยครับ จะอร่อยสมชื่อขนาดไหนนั้นตามบินไปเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้บินก็มาที่หมู่บ้านซัมตารมอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเขาบอกว่าที่นี่นะครับมีจุดดีจุดเด่นก็คือเรื่องของดินภูเขาไฟ จึงทำให้ที่นี่นั้นนะครับมีการปลูกผลไม้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นั่งรถเข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมครับจะเห็นว่าสองข้างทางนั้นเต็มไปด้วยสวนผลไม้ มีทั้งเงาะ มีทั้งลองกอง มีทั้งมังคุด และที่สำคัญนะครับผลไม้ที่ขึ้นชื่อเป็นพระเอกของศรีสะเกษเลยนะครับนั่นก็คือทุเรียนภูเขาไฟนั่นเอง บินจะมาตามหาทุเรียนภูเขาไฟกันที่อิงทานทุเรียนภูเขาไฟ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ย อร่อยมากๆเลยนะครับ จะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปถึงในสวนกันเลย มาถึงสวนทุเรียนอินทานทุเรียนภูเขาไฟนะครับ พี่แมนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้พี่แมนพาชมสวนเมื่อสักครู่นี้ ทั้งหมดเนี่ยของพี่แมนเนี่ยประมาณสักกี่ไร่ได้เนี่ย
ทั้งหมดเรามี สามสิบห้า ไร่ครับ
แต่ว่าปลูกผสมผสานกันไป
ใช่ครับ
มีผลไม้อะไรบ้าง
ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ
นี่อันดับหนึ่งเลยนะ
อันดับหนึ่งเลยขึ้นชื่อเลยครับ แล้วก็มีมังคุดครับ
มีมังคุด
แล้วก็มีเงาะครับ ก็จะมีลองกอง
แล้วก็อีก
นะครับ มีลิ้นจี่ มีมะม่วง
ปลูกแบบผสมผสาน แต่แน่นอนศรีสะเกษทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยดังมากสังเกตเดินเข้ามาเอาดินก่อน
ใช่ครับ ครับ ครับ
ทำไมดินมันเป็นสีนี้ล่ะครับพี่แมน
ตามงานวิจัยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นดินที่มีแร่ภูเขาไฟ
ฮะ โอ้
นะครับ ซึ่งซึ่งมีบทความวิจัยอ้างอิงนะครับแล้วก็ทำให้ดินเนี้ยเหมาะสำหรับการปลูกทุเรียน
ฮะ
กลิ่นไม่ฉุน ละมุนลิ้น กรอบนอกนุ่มใน ทานแล้วมันก็จะละลายไปในปากเลย จริงๆทุเรียนภูเขาไฟก็คือทุเรียนหมอนทอง ในศรีสะเกษนะครับ ที่เป็นทุเรียน จี ไอ นะครับก็จะมีอยู่
อือฮึ
สาม อำเภอ
ครับ
นะครับ ที่แรกก็คืออำเภอกันทรลักษ์นะครับ
ที่นี่
ที่นี่แล้วก็ที่สองก็คืออำเภอขุนหาญ
ฮะ อ่าฮะ
นะครับ ที่สาม ที่อันดับสามก็คืออำเภอศรีรัตนะนะครับสามอำเภอนี้นะครับ
ครับ
ขึ้นทะเบียนเป็นทุเรียน จี ไอ
สามารถมาทานได้ช่วงไหนบ้าง
พฤษภาเป็นต้นไป
พฤษภาก่อนเลยเริ่มต้นเปิดฤดูกาลิ
นะครับพฤษภาแล้วก็ม ถุนาทั้งเดือนเลย
ฮะ
นะครับ แล้วก็ช่วงกลางถึงกลางเดือนกรกฎาคมนะครับ
ครับ แค่สามเดือนเท่านั้นนะ
ก็ สามเดือนเท่านั้นครับ
ทราบว่ามีบางช่วงเนี่ยเปิดเป็นบุฟเฟ่ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะ
ก็สัปดาห์ที่แล้วเราเปิดเป็นบุฟเฟ่เงาะ
อืม
นะครับ ก็ให้เข้ามาทานที่ที่สวนได้เลยนะครับ เก็บกินจนอิ่มเลย ไม่อิ่มไม่ให้ออกเลย
ไม่ให้ออก
ไม่ให้ออกเลย เรามีแพลนว่าจะเปิดเป็นบุฟเฟ่ทุเรียนครับ
บุฟเฟ่ดังนั้นเราก็ติดตามช่องทางเอาไว้นะครับสำหรับใครที่เป็นคอบุฟเฟ่
ที่สวน ติดตาม ได้ครับ ครับ
นั่นเองนะครับ โอ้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 ย
โอ้ เจอเจอแล้ว
นี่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 
<laughs>
นี่พูดแต่มันหอมแหละ ต้องถามนี้ก่อนปกติทุเรียนเนี่ยนะครับที่ที่เราเอาไปไปไปขายหรือว่าเราไปซื้อตามตลาดเนี่ยเขาทุเรียนที่มันร่วงแบบนี้ไปไปขายไหม
ไปเลย ครับ ครับ ปกติจะไม่นะครับปกติก็ต้องเป็นทุเรียนตัดนะครับแล้วก็บ่ม
อ๋อ อ๋อ ครับ
นะครับทุเรียนหมอนทองก็อายุหนึ่งร้อยยี่สิบวันหลังดอกบาน
ครับ
นะครับแล้วก็เอาไปบ่มไว้นะครับประมาณสัก
บ่ม
สามสี่ คืน สามสี่ วันนะครับก็ค่อย
เอามาขาย
ขายใช่ครับถึงจะสุกครับ
แต่ถ้าเป็นทุเรียนแบบนี้คือมันสุกแล้วใช่ไหม
ใช่สุกแล้วครับกินกันเองครับส่วนใหญ่กินเองแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวบางคนชอบแบบสุกคาต้นสุกร่วงก็มีมาถามมาเหมือนกันครับ
อ๋อ นี่อันนี้เนี่ยสุกคาต้นเลยนะครับเพราะร่วงลงมา
ครับ
งั้นคงจะเป็นลาภปากของบินแล้วนะครับวันนี้อ่าแต่ที่นู่นที่ที่เราขายเนี่ยมันก็จะมีแบบตัดด้วย
ได้เลยครับ ใช่ครับตัดบ่ม
เดี๋ยวค่อยมาดูความแตกต่างดีไหมครับว่ามันต่างกันยังไงระหว่างทุเรียนที่มัน สุกคาต้นแล้วหล่นลงมานะครับกับทุเรียนตัดนั่นเองแต่อันนี้เราเอากลับไปที่ออฟฟิศดีกว่า
ครับ
เอาไปชิมกันนะ
<laughs>
หอมเป็นบุญปากของผมได้กินทุเรียนของแท้
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ตั้งใจฟังให้ดีนะครับนักเรียนอันนี้คือยังไม่สุก อันนี้คือสุกแล้ว เออ
อืม
ปุกปุก ปุกปุก
เสียงมันจะต่างกัน
เป็นทริคของการซื้อทุเรียนนะครับ แทมแทมและทุเรียนที่เราไปเก็บมาจากในสวนก็อยู่ในมือของผมแล้วนะครับนี่ เป็นไงปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาน่าทานมากเลยครับคุณผู้ชมครับจะสังเกตเห็นนะครับสีของทุเรียนเนี่ยเขาก็จะมีสีเหลืองนวลๆนะครับขาวๆนะครับแล้วก็เปลือกเนี่ยก็จะไม่ไม่หนามาก
ลองชิมไหมครับ
ลองชิมไหมฮะ
ลองชิมเชิญจ้ะ
ต้องชิมสิครับมาถึงสวนแล้วอย่างนี้นะครับเอาอันไหนดีครับพ่อค้าครับ
ต้องชิมครับต้องชิม ได้ ได้เลยครับ
นี่โอ้ถึงแม้ว่าเป็นทุเรียนที่หล่นแต่เนื้อไม่ได้เละเลยนะครับ
ไม่ได้เลยครับ
กำลังกำลังทานเลยอ่ะ อืม อืม ต้องบอกว่ามันไม่ได้หวานจัดขนาดนั้นหวานกำลังดีครับแล้วที่สำคัญคือ มันละมุนลิ้นแล้วก็ละลายลงไปในปากเลยใครที่ไม่ชอบกลิ่นทุเรียนอันนี้รับรองหายห่วงเพราะว่าแม้จะสุกแล้วเนี่ยนะ
ครับ
กลิ่นก็น้อยมาก อืมอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของนี่เลยที่สำคัญคุณผู้ชม
เอกลักษณ์ของของ
ดูเม็ดเนี้ย เม็ดแค่นี้ครับดังนั้นถ้าซื้อไปกินเนี่ยรับรองคุ้มจำกันให้ขึ้นใจถ้าอยากจะกินทุเรียนศรีสะเกษทุเรียนภูเขาไฟต้องสามเดือนคือพฤษภามิถุนาและกรกฎาคมเท่านั้นนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่แมนมาก
ครับ
เอาทุเรียนสดๆมาให้เราชิมนะครับแล้วก็มาให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนภูเขาไฟนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอตัวกินก่อนแล้วเราไปเที่ยวที่ถัดไปกันที่ศรีสะเกษยังมีของดีอีกเยอะเลยฮะ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าที่จังหวัดศรีสะเกษนั้นนะครับมีวัดวาอารามที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีความสวยงามเป็นจำนวนมากเลยนะครับอย่างเช่นที่นี่คือวัดไพรพัฒนาหรือชาวบ้านเรียกกันว่าวัดหลวงปู่สวงนั่นเองนะครับโดยมณฑปหลวงปู่สวงที่ว่านี้นะครับเขาบอกว่าเป็นมณฑปที่สร้างด้วยอิฐสีแดงนะครับและที่สำคัญเขาใช้ศิลปะวัฒนธรรมแบบขอมโบราณในการสร้างขึ้นมานะครับนอกจากนี้นะครับต้องบอกว่าหลวงปู่สวงนั้นนะครับเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโดยเฉพาะพี่น้องทางภาคอีสานและก็พี่น้องทางภาคอีสานใต้เนี่ยนะครับจะให้ความเคารพแล้วก็มักจะมาสักการะองค์หลวงปู่ท่านนั่นเองนะครับเอาละมาถึงที่นี่แล้วนะครับบินขออนุญาตนำคุณผู้ชมไปกราบสักการะองค์หลวงปู่สวงนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองนะครับตามมาเลยครับ วัดไพรพัฒนานะครับตั้งอยู่ในตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นสถานที่พำนักของหลวงปู่สวงนักบุญแห่งดินแดนอีสานใต้พระผู้บำเพ็ญเพียรตามเขตชายแดนไทยกัมพูชาช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากจนกลายเป็นที่รักแล้วก็เป็นที่ศรัทธาของผู้คนครับจนพากันเรียกหลวงปู่สวงนะครับว่าเทวดาเดินดินครับซึ่งภายหลังจากที่หลวงปู่สวงได้ละสังขารเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งสรีระสังขารของหลวงปู่สวงก็ไม่เน่าเปื่อยลูกศิษย์จึงได้นำไปบรรจุไว้ในโลงแก้วเพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มากราบไหว้ขอพรกันครับสถานที่ที่โดดเด่นของวัดไพรพัฒนาก็คือมณฑปปราสาทหลวงปู่สวงที่สร้างเป็นอิฐสีแดงสไตล์ขอมโบราณซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยละครับทำให้วัดแห่งนี้นะครับเป็นที่รู้จักมากมายจะเห็นได้จากสิ่งของที่คนนำมาถวายแก้บนนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่หรือว่าว่าวแล้วก็จำนวนของนักท่องเที่ยวที่เดินเข้ามาภายในวัดกันอย่างเนืองแน่นครับใครที่มาเที่ยวที่จังหวัดศรีสะเกษก็อย่าลืมแวะมากราบไหว้หลวงปู่สวงแห่งวัดไพรพัฒนากันด้วยนะครับ ไม่ไกลมากนักนะครับจากวัดไพรพัฒนามีหนึ่งสถานที่อันซีนอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับนั่นก็คือจุดชมวิวผาพญากูปรีครับตั้งอยู่บนหน้าผาทิวเขาพนมดงรักชายแดนไทยกัมพูชาเป็นจุดชมทัศนียภาพห้วยสำราญที่กั้นระหว่างจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์ด้านหน้าจุดชมวิวนะครับก็จะมีรูปปั้นกูปรีขนาดใหญ่ครับซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวนที่เคยมีผู้พบเห็นในป่าบริเวณนี้นะครับพร้อมกับสวนหินโบราณที่จัดเอาไว้อย่างสวยงามซึ่งในบริเวณดังกล่าวนี้นะครับก็จะมีทั้งระเบียงริมหน้าผาทางเดินเลียบหน้าผาร้านกาแฟศาลาให้พักทอดสายตาไปยังทัศนียภาพที่สวยงามเบื้องหน้าด้วยล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการท่องเที่ยวเมืองอีสานใต้ที่จังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นการเอาใจสายบุญนะฮะรวมถึงใครที่ชอบสถาปัตยกรรมอารยธรรมต่างๆเนี่ยมีที่ศรีสะเกษนะครับที่สำคัญใครชื่นชอบผลไม้หรือว่าธรรมชาติที่สวยงามก็มาได้เลยนะครับที่ศรีสะเกษนะครับสำหรับบินนะครับในการเดินทางมาทริปนี้ต้องบอกว่าได้ครบทุกรสชาติจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมก็เช่นเดียวกันนะครับสามารถที่จะออกมาชาร์จพลังชาร์จแบตให้กับชีวิตของเราได้ตลอดทั้งสามร้อยหกสิบห้าวันเลยนะครับเลือกเอาครับว่าท่านจะไปที่ภาคไหนภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและก็ภาคใต้นะครับเพื่อเติมความสุขให้กับตัวเองนะครับสุขทันทีที่เที่ยวไทยครับคุณผู้ชมครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการ Update Thailand หมดลงแล้วนะครับครั้งหน้าบินจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับบินขอลาไปกับภาพบรรยากาศที่บริเวณผาพญากูปรีแห่งนี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ